ฮัลโหลสวัสดีค่ะ ขอรับสู่ช่องเดวีนะคะ ก็เรื่องเราจะคุยกับเรื่องราวอะไรบ้างนะ เรื่องว่าเป็นอย่างไรบ้างนะ มาดูที่น้าที่ร้านบ้านเราอย่างไงบ้างเนาะ มาดูคือจะบอกว่าเป็นอย่างนี้นะว่าค่าของเราเราจะว่ามันเป็นเรื่องใครบ้างด้วยว่าของท่านวันนี้นะคะจะเสนอเรื่องว่า อะไรดี มาดูเกี่ยวกับเรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องของ เกี่ยวกับ สร้างไปว่าจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะก็ บ้านใหม่และและที่ร้านของเรานะคะ ก็ บ้านใหม่และที่ร้านของเราจะว่าเป็นอย่างไรบ้างเดี๋ยวนี้ คือจะบอกว่าคือจะบอกว่าเป็นเพราะว่าด้วยจะคือเป็นเพราะว่าคือมีเทคนิคต่างๆจะบอกว่าอาจจะเป็นเรื่องราวของแบบว่า คือส่วนไหนบ้างคือจะบอกว่าให้กับน่าจะด้วยว่าเป็นไปยังไงบ้างก็จะว่าดูแลกันเองหรือว่าดูแลกันให้ว่าเป็นอย่างเราของผูกพันนะจะเป็นชมพูชมพูยังไงบ้าง ไปดูว่าเสร็จเลยว่าไปดูที่ร้านกันเลยดีกว่าค่ะ คือแรกนะคะแรกนะคะจะเป็นที่ร้านชาไข่มุกของเราร้านชาที่จะเป็นชาไข่มุกของเราจะว่าเป็นผูกพันกับว่าทุกนั้นที่ชาไข่มุกของเราแต่ว่า ของยังไงบ้างอ่ะคือไปที่ร้านเนาะว่าร้านเราจอดรถแล้วมันใกล้กับ ของดีแต่จะไม่คุ้มเท่าไหร่ดีนะคะว่า ร้านก็คือที่ร้านสิว่าร้านจอดรถเป็นแค่ นะคะจอดที่ร้านที่จะมีจอดรถด้วยไปคนเรื่องเราเป็นด้วยนะคะ แต่ด้วยค่ะว่าเป็นอย่างนี้ วันวันนี้จะว่าเป็นร้านที่ที่สะดวกแต่ว่า คือร้านจะว่าสร้างบ้านเสร็จก็เรียบร้อยตั้งแต่เดือนเมษาวันที่หนึ่งแล้วสร้างบ้านวันที่หนึ่งเมษานะคะ ก็คือวันวันอังคารนะคะ ก็เรื่องว่าจะสร้างความเสร็จด้วยคอนเซ็ปต์นะคะด้วยจะมีห้องน้ำมีอ่างอ่างล้างหน้านะคะอาจารย์พบกับตาด้วยอ่างล้างหน้าอ่างล้างจานล้างจานจะมาเนี้ยคือสงสัยแต่ว่าเป็นยังไงบ้างที่ไหนจะรอเลยดีกว่าค่ะ ถ้าถ้าสรุปว่าสรุปร้านไหนบ้างนะคะก็ที่ร้านไหนบ้างหรือว่ามาจากว่าเป็นร้านไหนบ้างส่วนนั้นว่าถ้าของเราร้านไหนจะว่าบอกไว้ว่าจะบอกให้เลยว่าที่ร้านจะว่าเป็นร้านแต่ว่าร้านอย่างไรอาหารซึ่งอาจจะเป็นร้านร้านค้าที่พวกร้านเนี่ยเพราะว่ามันเป็นเรื่องราวนะเดี๋ยวจะไปเสียค่าค่าสำรองที่มหาวิทยาลัยค่าจารค่าเทอมมหาวิทยาลัย ก็มหาวิทยาลัยมหาวิทยาลัยนะคะ ก็จะสร้างได้จ่ายค่าเทอมไปได้ด้วยนะคะ ซึ่งก็จะเป็นอย่างไร เช่นเช่นจะบอกว่าให้กับเรื่องราวเช่นต่ออย่างของด้วยนะคะว่าทราบมหาลัยจะเรียนการมหาวิทยาลัยของเราตั้งแต่ว่าประมาณ ยี่สิบ ปี สามสิบ ปีนะคะ ก็เรื่องส่วนนั้นนะคะ ว่าสร้างความเห็นอะไรนะคะ ก็เรื่องเราจะว่าเปลี่ยนเจ้าดุด้วยคือแต่ว่าเป็นร้านตอนนี้สร้างสวยมากเลยว่าเฉพาะนั้นด้วยว่ามันเป็นเรื่องขายเจ้าของที่ร้านจบแต่ว่าไม่ใช่เจ้าของร้านด้วยว่าหาอย่างไรบ้างนะก็คือจะว่าในส่วนไหนบ้างก็ตั้งใจช่วยกันด้วยนะคะว่าเป็นอย่างที่หวานหวานไหมอ่ะ ว่าจะอะไรบ้างอ่ะ คือจะบอกว่า เออว่าจะคือสร้างเปิดค่ะว่าคือเออด้วย แต่ว่าคือความสุขแล้วก็มีความแต่ว่ากับเรื่องมีป๊อปคอร์นวันนั้นเนี่ยรสช็อกโกแลตแล้วป๊อปคอร์นมีรสอะไรบ้างรสชาเขียวน่าจะอร่อยสุดๆแล้วแล้วก็จะมีรสบาร์บีคิวดียังไม่ได้ซื้อเลยนี่รสชีสมาก็นั้นด้วยชีสก็จะอร่อยอยู่นะคะก็เรื่องราวลาของเก็บให้จะมีมีจานชามช้อนส้อมให้ไปกินกินอะไรก็ร้านจะเช่นกินร้านอาหารกินข้าวก็ได้แล้วว่าจะเป็นก๋วยเตี๋ยวส้มตำอะไรประมาณเนี้ยด้วยนะคะว่า ด้วย คือส่วนไหนบ้างแต่ว่ามีพัดลมช่วยดัดด้วยเอาไผ่นั้นด้วยว่าอะไรด้วยคือจะเป็นอย่างนั้นว่าไม่ใช่แต่เรื่องเราของผู้คันความ แล้วก็เรื่องด้วย ด้วยว่าจะเป็น เพราะว่าของเขาแต่ว่ามันเป็นเรื่องส่วนไหนเพราะว่าอาจจะไปได้ดูต่างๆจะบอกไว้ขึ้นไปเท่านี้เลย หลับแบบนี้นะคะก็เรื่อง ว่านะคะก็จะว่าอย่างไรว่างก็ ด้วยแต่อย่างไรนะคะแต่ว่าคลิปนี้ชอบหนูด้วยนะคะให้กำลังใจกับเรื่องราวแห่แปดได้นะคะก็เนื่องจากว่าอย่างไรบ้างแล้วคือจะบอกว่าสามารถร่วมบ้านแสบด้วยนะคะที่ร้านได้เลยนะคะเช่นเดียวกับเรื่องว่าขายบ้านสะดวกที่ไหนแล้วเพราะว่าที่เสียงดีกว่า เอาสำหรับวันนี้นะคะก็เรื่องของที่ร้านนะคะก็ที่ร้านใหญ่แต่ว่าขอสลัดด้วยนะคะว่าที่ร้านใหญ่แต่ว่ามันเป็นเรื่องราวนะคะ ที่แต่นั้นว่ามันร้านใหญ่ เพราะว่าร้านว่าที่นั้นด้วยเธอแต่ว่าร้านใหญ่จะบอกกับเราไหมบอกกับหนูนั่นแหละแต่ว่า จะเหมาะกับใครบ้างไม่ใช่บอกกับหนูว่ามันเป็นเรื่องของของทุกคนอย่างนี้แต่ว่าสามารถหาใช้ได้ดีที่สุดเลย เดี๋ยวว่าสรุปแล้วนะคะวันนี้ห้องนอนถึงบ้านแล้วนะคะก็เรื่องราวต่างๆจะบอกว่าเป็นอย่างไรนะคะแต่งตัวจะบอกว่าให้เกี่ยวกับเรื่องว่าอะไรก็มาดูดูของเรา บ้านใหม่และที่แรกที่ร้านของเรานะคะก็ไปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะซึ่งอาจจะว่าเป็นอย่างไรก็ดูเลยดีกว่าไหมนะคะแต่ว่ามันเป็นเรื่องราวต่างๆจะว่ามีอะไร ค่ะวิธีสังเกตบอกว่าวิธีสังเกตอย่างไร ซึ่งอาจจะว่าที่ร้านอยู่ไหนบ้างแล้ว คือจะว่าไปจับปุสุด้วยนะคะ ก็เป็นสุอย่างไร คือจะบอกว่าอาศัยตากับภาษาทุกคนเลือกว่ามีอะไรบ้าง คือจะว่าหน้าตาสิหอยเลย เพราะว่าสิขาดเลยว่า อาจจะว่าเป็นแค่ไหนว่าน่าจะเป็นนักข่าวผู้ประกาศผู้ประกาศข่าวเดี๋ยวทุกคนไหมน่าจะทุกคนดีกว่ามาผู้ประกาศแต่ว่า คือจะว่าอาจจะเป็นเรื่องราว ศิลปินนักร้องด้วยอ่ะตะวันจะเป็นลูกทุ่งหมอลำใช่ไหมอาจารย์เพราะว่าเป็นยังไงคะคือชีวิตยังสตริงอยู่เลยยุคเก้าศูนย์แปดศูนย์แล้วด้วยนะเป็นเป็นเป็นยังไงบ้างคะวันนี้ของเรานะคะจบว่าของเราเลือกไว้เท่านี้ คือบอกว่าเป็นค่ะด้วยว่าบรรยากาศของเราทักทายบอกว่า น้องสาวพี่สาว น้องชายพี่ชายว่าวันเนี้ย คือแต่ว่ามันเป็นเรื่องราวอะไรบ้างนะ แต่ว่ามันเพื่อไม่ต้องการเสียเวลาเลยนะคะ ดิฉันบอกว่าไม่การเสียเวลาดิฉันเลย แต่ว่าอาจจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะสุภาพทราบว่าจะขอการจิตด้วยโครงการประสบภัยใจแต่ว่าเป็นเรื่องสร้างสรรค์จะบอกว่าให้ภูมิกับภูมิใจของเราอาจจะว่าเป็นส่วนไหนบ้างส่วนประกอบคือสองคำด้วยที่นั้นว่าเป็นอย่างไรบ้างสุดชิ้นเดียวกันเลย อย่าลืมนะคะคลิปนี้นะคะขอให้กำลังใจช่องหนูด้วยนะคะ ติดตามช่องหนูได้เลยนะคะ ช่องที่คือจะบอกว่าช่อง YouTube ของเราอาจจะว่าช่อง YouTube ของเราให้เหมาะสมกับเหมาะกับหนูด้วยคือแต่ว่าอย่างไรแต่ว่าอย่างไรบ้างนะคะ ก็ดูว่าจะ นะคะ ก็ดูนี้เลยจัดไปนะคะ ก็เรียกว่าเห็นว่านะคะว่าอาเปตะตาจะว่าของเขากันเลยดีกว่าไหมนะคะ คลิปนี้นะคะอย่าลืมกดแชร์อย่าลืมกด subscribe ช่องอีของเรา แต่ว่าอาจจะเป็นอย่างไรบ้าง คือสมมติว่ามันไหนสำหรับคลิปนี้นะคะ ขอตัวลาไปสักนิดหนึ่งนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างคะบ๊ายบายเป็นยังไงบ้างนะ